หว่านแล้วค่ะ หว่านข้าวแล้ว มื้อเช้านี้รีด บ่ายมาก็หว่านข้าวแล้ว สู้ๆไปค่ะ ชาวนาเฮา เฮ็ดไปเพื่อได้กิน กำไรบ่ต้องเว้าถึง สู้ๆกระดูกสันหลังของชาติ จ้ะ ช่วงเช้าก็สิ อั่น บดบดแดดแดด ครึ้มครึ้มแดดแดด บ่ายมาก็แดดอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้แดดอย่างเดียวเลย แต่ว่าก็อยากให้แดด เพราะว่าน้ำเราสิได้บกไวไวเนาะค่ะนี่ ก็สิได้เปล่งน้ำออก ธรรมดาบ้านเมืองเขาเจ้าได้เปล่งเดะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาเจ้าได้เปล่ง เพิ่นได้เปล่งออก แต่ของ yaiban ได้สูบออกเด้อค่ะเด้อ ต้องเสียเงินอีกเพิ่ม เพราะว่าบ่มีหม้องเปล่ง สูบออกจั่งสิได้เนาะค่ะ ต้องเสียเงิน ต้องเสียเงินซะก่อน ซื้อน้ำมันสูบน้ำอีกแล้ว ซื้อสูบสองคืนพู้นล่ะค่ะ จั่งสิเบิด คิดว่า ร่วมด้วยช่วยกัน จั่งสิแล้วไวเนาะ อย่าลืมเด้อ อย่าหลงเด้อ หลายคนหว่านคุณพ่อ อย่าพากันลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ อั่น อย่าหลงหม้องหว่าน หยิ่งกันหว่านบ่ได้เดะ ผู้นี้ก็ว่า อั่น หว่านแล้ว ผู้นั้นก็ว่าหว่านแล้ว บัดยามข้าวขึ้น ฮ่องนั้นบ่มีข้าว <laughs> ญ้อน ญ้อนหยิ่งกัน แง่งกัน เข้าใจว่า อั่น ผู้นี้หว่านแล้ว ชาวไร่ชาวนา